ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ ซาลาห์ดุแม้เล่นนอกแอนฟิลด์ เกร็ดจากเกมลิเวอร์พูลบุกทุบแมนซิตี้บทสรุปของบิ๊กแมนในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษประจำวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา จบลงด้วยความสุขสันต์ของเหล่าเดอะค็อปหลังจากลิเวอร์พูลบุกไปชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ สองต่อศูนย์ ได้ถึงเอติฮัดสเตเดียม แน่นอนว่าชัยชนะนัดดังกล่าวทำให้ทีมของกุนซืออาร์เนอร์ สล็อตเข้าใกล้กับการได้แชมป์พรีเมียร์ลีกประจำซีซั่นนี้อีกก้าวขณะเดียวกันก็ยังมีเกร็ดหรือสถิติที่ฟังแล้วน่าทึ่งบางอย่างอีกด้วย ไปกลับครั้งที่สาม อย่างที่หลายคนรู้ดีว่านี่ถือเป็นครั้งแรกที่ลิเวอร์พูลบุกไปชนะแมนซิตี้ในเกมลีกภายใต้ยุคที่เรือใบสีฟ้ามีโจเซฟ กวาร์ดิโอล่าได้ถึงเอติฮัดสเตเดียมแต่รู้หรือไม่ว่านี่เป็นเพียงครั้งที่สามเท่านั้นที่พวกเขาเอาชนะแมนซิตี้ในลีกได้ทั้งนัดเหย้าและเยือนในสมัยที่ลีกสูงสุดเปลี่ยนมาใช้ชื่อพรีเมียร์ลีกหนแรกเกิดขึ้นเมื่อฤดูกาล สองพันห้า ถึง สองพันหก โดยตอนนั้นลิเวอร์พูลในยุคของราเฟล เบนิเตสบุกไปชนะ หนึ่งต่อศูนย์ ได้ถึงเมืองแมนเชสเตอร์ก่อนจะมาชนะด้วยสกอร์เดียวกันที่แอนฟิลด์ส่วนครั้งที่สองได้แก่ซีซั่น สองพันสิบห้า ถึง สองพันสิบหก โดยที่เจอร์เก้นคล็อปพาทีมบุกไปถล่มแมนซิตี้ สี่ต่อหนึ่ง ได้ก่อนแล้วจากนั้นก็มาชนะ สามต่อศูนย์ ในการเล่นที่เมอร์ซี่ไซด์ แพ้ทางแทบไม่มีใครกล้าปฏิเสธว่าโจเซฟ กวาร์ดิโอล่าคือหนึ่งในกุนซือชั้นยอดของวงการลูกหนังแต่คนเราทุกคนก็ต้องมีสิ่งที่เป็นของแสลงกันบ้างและลิเวอร์พูลก็คือสิ่งนั้นสำหรับกวาร์ดิโอล่าเพราะนี่คือทีมที่ยัดเยียดความปราชัยให้กับเขาในฐานะกุนซือมากที่สุดที่จำนวน สิบ หน นอกจากนี้นี่ยังนับเป็นครั้งที่สองที่กวาร์ดิโอล่าแพ้ให้กับลิเวอร์พูลในเกมเหย้ากับการคุมทีมแมนซิตี้ด้วยโดยหนแรกเกิดขึ้นเมื่อเดือนเมษายนปี สองพันสิบแปด ที่แมนซิตี้พ่ายลิเวอร์พูล หนึ่งต่อสอง ในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบก่อนรองชนะเลิศ ครองบอลน้อยแต่มีประสิทธิภาพเกมเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาลิเวอร์พูลมีเปอร์เซ็นต์ครองบอลเพียงแค่ สามสิบสามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นซึ่งหากนับตั้งแต่ที่เริ่มมีการบันทึกสถิติด้านนี้ตั้งแต่ฤดูกาล สองพันสาม ถึง สองพันสี่ เป็นต้นมาแล้วแล้วก็นี่ก็ถือเป็นเกมพรีเมียร์ลีกนัดที่พวกเขาได้ครองบอลน้อยที่สุดแล้วยังเก็บสามแต้มได้ไปด้วย ทิ้งห่างเยอะตอนนี้ลิเวอร์พูลนำหน้าอาร์เซนอลทีมในอันดับสองมากถึง สิบเอ็ด คะแนนซึ่งนี่ก็ถือเป็นการทิ้งห่างรองจ่าฝูงที่มากที่สุดที่พวกเขาทำได้นับตั้งแต่นัดสุดท้ายของฤดูกาล สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบ ที่พวกเขาเคยมีแต้มมากกว่าแมนซิตี้ สิบแปด คะแนนด้วยกัน นอกบ้านยังโหดกว่าคนอื่น หลายคนคงเห็นกันแล้วว่าในฤดูกาลนี้โมฮัมเหม็ดซาลาห์มีส่วนร่วมกับประตูในเกมลีกไปแล้วถึง สี่สิบเอ็ด ลูกแต่ที่น่าทึ่งมากไปกว่านั้นก็คือต่อให้นับเฉพาะผลงานในเกมเยือนเขาก็ยังมีส่วนร่วมกับประตูไปแล้วถึง ยี่สิบเจ็ด ลูก ตัวเลขดังกล่าวถือว่าเยอะกว่าที่นักเตะคนไหนก็ตามในพรีเมียร์ลีกทำได้ในซีซั่นนี้ในกรณีที่นับรวมทั้งเกมเหย้าและเกมเยือนอีกต่างหากเพราะคนที่มีส่วนร่วมกับประตูแบบนับรวมทั้งนัดเหย้าและเยือนมากเป็นอันดับสองของพรีเมียร์ลีกในตอนนี้ก็คืออเล็กซานเดอร์อีซักหัวหอกนิวคาสเซิลยูไนเต็ดที่จำนวน ยี่สิบสี่ ลูก ร็อบโบรับหงสุดโชคดีมีนักเตะแบบบังโมแอนดรูโรเบิร์ตสันแบ็กซ้ายลิเวอร์พูลออกปากชื่นชมโมฮัมเหม็ดซาลาห์ว่าอยู่ในฟอร์มที่โหดสุดๆหลังดาวยิงอียิปต์ซัดประตูที่ สามสิบ ของฤดูกาลในเกมที่หงแดงบุกเอาชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ สองต่อศูนย์ ซาลาห์มีส่วนสำคัญพาลิเวอร์พูลกวาดชัยเหนือแมนซิตี้ทั้งไปและกลับเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ก่อนยุคเป๊ป กวาร์ดิโอล่านอกจากนี้เจ้าตัวยังทำลายสถิติเป็นนักเตะคนแรกที่ทั้งยิงและแอสซิสต์ใส่ทีมแชมป์เก่าได้สองครั้งในฤดูกาลเดียวกันตอนนี้เขาเหมือนอยู่ในโลกอีกใบไปแล้วฟอร์มการเล่นสุดยอดมากพวกเราดีใจที่มีเขาอยู่ในทีมแน่นอนโรเบิร์ตสันกล่าวบอกตรงๆว่าไม่อยากพูดถึงเขาแล้วนะฮ่าฮ่าฮ่าไม่ใช่อะไรหรอกเขาเล่นได้โคตรสุดจริงๆลูกเตะมุมที่เราซ้อมกันก็ออกมาดีทุกคนช่วยกันทำงานและโมก็เป็นคนส่งบอลเข้าตาข่ายได้สำเร็จ อีกหนึ่งประตูอีกหนึ่งแอสซิสต์และที่สำคัญคือเกมรับของเขาวันนี้ยอดเยี่ยมมากทั้งเขาและลูโชช่วยทีมเล่นเกมรับได้ดีสุดๆและนั่นเป็นกุญแจสำคัญที่ช่วยให้เราคลีนชีทในเกม โซฟาสกอร์ฟุตบอลรายงานสถิติโมฮัมเหม็ดซาลาห์ปะทะแมนซิตี้ เก้าสิบ นาทีในสนามสัมผัสบอล สี่สิบแปด ครั้งส่งบอลสำเร็จ ยี่สิบต่อยี่สิบเจ็ด ครั้งความแม่นยำในการส่งบอล เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ โอกาสที่สร้างขึ้น สาม ครั้งสร้างโอกาสทองได้ หนึ่ง ครั้งเลี้ยงบอลผ่านคู่แข่งสำเร็จ สามต่อสี่ ครั้งผ่านบอลเข้าพื้นที่ สาม สอง ครั้งชนะแท็กเกิล สองต่อสาม ครั้งแย่งบอลกลับคืนมาได้ สาม ครั้งชนะการดวลบนพื้น เจ็ดต่อสิบ ครั้งชนะการดวลกลางอากาศ หนึ่งต่อหนึ่ง ครั้ง Man of the Match ในสนาม ถึงตรงนี้เชื่อว่าไม่ต้องพูดอะไรให้มากความแล้วซาลาห์พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าทีมลิเวอร์พูลมาอยู่จุดนี้ได้ส่วนสำคัญเป็นเพราะเขาแน่นอนไม่มีเขาเชื่อว่าจะมาไม่ถึงในจุดนี้ได้แน่ๆขอละเขาต้องการอะไรขอเท่าไหร่ให้เขาไปเถอะ เอฟ เอส จี คุณคิดจริงๆหรอว่าผู้เล่นทีมนี้จะขาดเขาไปได้ในเวลานี้เพราะฉะนั้นต่อสัญญาให้ได้สักทีเถอะเฮ้ย สคอก้ารายงานสถิติเฟอร์กิลฟานไดปะทะแมนซิตี้ เก้าสิบสี่ นาทีในสนามส่งบอลสำเร็จ ยี่สิบหกต่อยี่สิบแปด ครั้งความแม่นยำในการส่งบอล เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ วางบอลยาวสำเร็จ สองต่อสาม ครั้งเข้าสกัดชนะ หนึ่งต่อสาม ครั้งบล็อก สาม ครั้งเคลียร์บอล เก้า ครั้งเคลียร์บอลด้วยหัว แปด ครั้งสกัดบอลได้ หนึ่ง ครั้งดวลบนพื้นชนะ สามต่อสี่ ครั้ง เกมนี้ประสบการณ์และความนิ่งของฟานไดเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้ลิเวอร์พูลไม่เสียประตูในเกมนี้มันยิ่งกว่าเหนือชั้นไปแล้วในการอ่านเกมและการสั่งการในเกมรับของเขาที่เกมนี้หนักแน่นและไร้ข้อผิดพลาดทั้งหมด ดาต้าสเกลรายงานสถิติไรอันกราเฟนแบกปะทะแมนซิตี้ เก้าสิบสี่ นาทีในสนาม สัมผัสบอล สี่สิบสี่ ครั้ง ส่งบอลสำเร็จ ยี่สิบสาม ต่อ สามสิบ ครั้ง ความแม่นยำในการส่งบอล เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลี้ยงบอลผ่านคู่แข่งสำเร็จ หนึ่งต่อหนึ่ง ครั้ง ส่งบอลเข้าไปในตอบได้ทุกอย่างหมดแล้วในเกมนี้ โซโบสไลไม่ได้รับบาดเจ็บแต่นั่นแสดงให้เห็นถึงความทุ่มเททั้งหมดที่เขามีในสนามสำหรับเกมนี้ และไม่ใช่แค่เขา แต่ผู้เล่นหงส์แดงทุกๆคนเลยในเกมที่ยากและมีความสำคัญที่สุดอีกเกมหนึ่งในฤดูกาลนี้ เกมนี้โซโบสไลโดดเด่นมากๆ การทำงานของเขามันโคตรสำคัญจริงๆในเกมนี้ วิ่งไม่หยุด การเพรสซิ่งในพื้นที่เบอร์สิบ ครองบอลได้อย่างนุ่มนวล และการทำประตูที่สองให้กับทีมลิเวอร์พูลได้นั้นยอดเยี่ยมจริงๆ และน่าจะเป็นหนึ่งในเกมจากประตูของโมฮัมเหม็ดซาลาห์และโดมินิกโซโบสไลผลการแข่งขันนัดนี้ทำให้ทีมของอาร์เนอร์ สล็อตนำห่างอาร์เซนอลรองจ่าฝูงถึง สิบเอ็ด คะแนน แม้จะลงแข่งมากกว่า หนึ่ง นัด เนวิลเชื่อว่าลิเวอร์พูลจะไม่มีทางพลาดแชมป์และยังตำหนิอาร์เซนอลว่ากำลังเล่นแบบสเปะสปะ หลังเพิ่งแพ้เวสต์แฮม ศูนย์ต่อหนึ่ง คาบ้าน แถมยังขาดผู้เล่นตัวหลักจากอาการบาดเจ็บ ผมไม่คิดว่าความประมาทจะเป็นปัญหาของลิเวอร์พูล พวกเขามีประสบการณ์สูง และเล่นกันอย่างประตูหนึ่งแอสซิสต์ในเกมบุกชนะแมนซิตี้ สองต่อศูนย์ ในเกมเมื่อวันอาทิตย์ แม้เพิ่งอยู่ในเดือนกุมภาพันธ์ แต่ซาร่ามีส่วนร่วมไปแล้วถึง สี่สิบเอ็ด ประตูยิง ยี่สิบห้า แอสซิสต์ สิบหก นี่เป็นผลงานมีส่วนร่วมทำประตูมากที่สุดภายในฤดูกาลเดียว รองจากสถิติสูงสุดของอลันเชียเรอร์ในปี หนึ่งเก้าเก้าสี่ถึงหนึ่งเก้าเก้าห้า และแอนดี้โคในปี หนึ่งเก้าเก้าสามถึงหนึ่งเก้าเก้าสี่ ที่ทำไว้ สี่สิบเจ็ด ประตู ซึ่งมาจากการเล่น สี่สิบสอง เกมต่อฤดูกาล นี่จะเป็นฤดูกาลที่ยอดเยี่ยมที่สุดที่เราเคยเห็นจากผลงานส่วนบุคคล ผมไม่มีข้อสงสัยเลย เจมี่คาราเกอร์นักวิจารณ์ของสกายสปอร์ตกล่าว มันไม่ใช่แค่เรื่องว่าเขาจะจบอันดับเหนือผู้เล่นเหล่านั้นหรือไม่ แต่มันเป็นเรื่องของการที่เขาอาจตั้งมาตรฐานไว้สูงมากจนไม่มีใครไปถึงระดับนั้นได้อีกต่อไปในอนาคต เรากำลังเห็นบางอย่างที่พิเศษ สถิติไม่โกหกใคร ตอนนี้ซาร่าทั้งทำประตูและแอสซิสต์ได้ สิบเอ็ด เกมพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ มากที่สุดในบรรดาผู้เล่นจาก ห้า ลีกใหญ่ยุโรป นับตั้งแต่ลิโอเนลเมสซี่ทำให้กับบาร์เซโลนาฤดูกาล สองพันสิบสี่ ถึง สองพันสิบห้า เขากำลังมีฤดูกาลแบบเมสซี่และโรนัลโดคาร่าเสริมขณะที่แดเนียลสเตอร์ริดจ์บอกว่าพวกเรากำลังพูดถึงบัลลงดอร์ มีนักเตะเก่งๆอยู่ที่นั่นรวมถึงเขาด้วย แกรี่เนวิลกล่าว เขาแข็งแกร่งมาโดยตลอดแต่รู้สึกว่าฤดูกาลนี้วิธีที่เขาเก็บบอลไว้จากการวางบอลยาว และการรักษาระยะห่างจากกองหลังนั้นดีขึ้นกว่าเมื่อก่อนมาก อดีตแบ็คขวาแมนยูไนเต็ดยืนยัน หากชอบใจคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ